นี่คือฮุกแบบจังดามากๆในภาษาไทย สไตล์ลึกลับระทึกและกระตุ้นความอยากรู้สุดๆสำหรับเปิดคลิป YouTube ของคุณ ถ้าคุณต้องยืนอยู่กลางห้องเก็บศพ แล้วเห็นร่างที่ประกาศว่าเสียชีวิตไปแล้ว ลืมตาขึ้นมองคุณตรงๆ คุณจะทำอย่างไร ถ้ารู้ว่ามันไม่ได้มองเพราะอยากกลับมา แต่กำลังเตือนว่า มีอะไรบางอย่างอยู่ด้านหลังคุณ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การฟื้นขึ้นของคนตาย แต่เป็นคำเดียวที่สาวญี่ปุ่นเผลอพูดออกมา และมันปลุกสิ่งที่ไม่เคยเป็นมนุษย์ตั้งแต่แรก เตรียมใจไว้ให้ดี เพราะสิ่งที่ออกมาจากลิ้นชักศพในตอนนั้น จะทำให้คุณกดออกจากคลิปไม่ลง ต้องการให้ทำลายแบบหรือสั้น ยาวมากกว่านี้ไหม ขนลุกทันที อากาศเย็นจัดในห้องเก็บศพกัดเข้าที่ผิวของเธอ กลิ่นยาฆ่าเชื้อปนกับกลิ่นเหล็กเก่าแสบปลายจมูก ไฟนีออนสีขาวกระพริบช้าเหมือนหายใจเฮือกสุดท้ายของใครบางคน เธอเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนชาวญี่ปุ่น เดินตามเจ้าหน้าที่เข้ามาเพื่อศึกษาขั้นตอนหลังความตาย หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ปลายนิ้วเย็นจนสั่น ลิ้นชักโลหะถูกดึงออกอย่างเชื่องช้า เสียงเสียดโลหะคู่กับรางทำให้ขนทั่วตัวลุกพร้อมกัน ผ้าขาวถูกเปิดออก ร่างไร้ชีวิตปรากฏต่อหน้าเธออย่างชัดเจน เธอกลืนน้ำลายแทบไม่ลง แสงสะท้อนบนผิวซีดของศพทำให้รู้สึกเหมือนอีกฝ่ายกำลังมองต่อ เธอสูดลมหายใจสั้น สัมผัสความเย็นเฉียบของพื้นกระเบื้องผ่านรองเท้าที่บางเกินไป เจ้าหน้าที่ปิดลิ้นชัก เตรียมเคลื่อนร่างไปยังโรงเผาท้ายอาคาร ทางเดินมืดกว่าที่เธอคาด เสียงรถเข็นล้อฝืดดังก้องเหมือนลากโซ่กลางอุโมงค์ เมื่อประตูโรงเผาเปิด กลิ่นควันเก่าและเถ้าสีเทาลอยปะทะหน้า อุณหภูมิภายในร้อนจัด เหมือนสองโลกทั้งเย็นและร้อนกำลังบีบเธอจากทั้งสองด้าน ในจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะดันร่างเข้าไป เธอขยับปากเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง คำหนึ่งหลุดออกมาจากหญิงสาวญี่ปุ่นด้วยน้ำเสียงสั่น คำที่ฟังดูเบาจนแทบเป็นลมหายใจ ทันทีที่คำออกจากปากของเธอ รถเข็นหยุดสนิทเหมือนถูกใครจับไว้ เปลวไฟในเตาไหวแรงอย่างผิดปกติ และเสียงบางอย่างดังมาจากในลิ้นชักโลหะด้านหลังเธอ เสียงที่ไม่ควรมีในที่แบบนี้ เสียงที่ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ แล้วบางสิ่งก็ขยับอยู่ใต้ผ้าขาวในความมืดด้านหลังเธอ ผ้าขาวกระเพื่อมช้า เหมือนมีบางอย่างกำลังจะผลักขึ้นมาจากข้างใต้ เธอหันกลับไปอย่างช้า กลัวว่าการขยับเร็วเกินไปจะปลุกสิ่งที่ไม่ควรตื่น ลมหายใจของเธอสั้นและถี่ เสียงหัวใจเต้นกระแทกซี่โครงจนเจ็บ แสงไฟนีออนเหนือศีรษะเริ่มกระพริบถี่ เหมือนโลกกำลังเตือนว่าอย่าขยับเข้าไปใกล้ เจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่กับเธอทำหน้าตึงเครียดราวกับได้ยินเสียงเดียวกัน เขายกมือตรงริมฝีปาก ส่งสัญญาณให้เธออยู่เงียบที่สุด แต่ความเงียบกลับทำให้เสียงนั้นชัดยิ่งขึ้น เสียงครืดคราดเหมือนกระดูกเสียดกัน เสียงลมหายใจเบาอย่างคนป่วยที่กำลังดิ้นรน เสียงที่แทบไม่อาจเชื่อว่าออกมาจากร่างที่ถูกประกาศว่าเสียชีวิตแล้ว เธอขยับเท้าหนึ่งก้าวถอย ส้นรองเท้ากระทบพื้นจนเกิดเสียง เสียงนั้นสะท้อนในห้องกว้าง ดังพอให้รู้ว่าผ้าขาวขยับแรงขึ้นทันที ลิ้นชักโลหะด้านหลังสั่นเบา เหมือนมีคนกำลังเคาะจากด้านใน ครั้งหนึ่ง สองครั้ง ตามด้วยแรงกระแทกที่ทำให้โครงลิ้นชักขยับเป็นเซนติเมตร เจ้าหน้าที่หน้าเสีย เขารีบกดปุ่มหยุดการเคลื่อนย้ายศพทั้งหมด ไฟสีแดงกระพริบขึ้นรอบห้อง เสียงเตือนภัยแหลมกรีดอากาศเหมือนเสียงกรีดร้องของบางสิ่ง เธอหอบแรง มือกำเสื้อของตัวเองจนเย็นเฉียบ ภาพตรงหน้าทำให้สติแทบหลุด ผ้าขาวที่เคยสงบนิ่งกลับตึงขึ้นตรงบริเวณหน้าอก เหมือนมีลมหายใจดันขึ้นเป็นจังหวะ เธอจำคำที่ตัวเองพูดออกไปก่อนหน้านั้นได้ คำเดียวที่เธอเอ่ยด้วยสัญชาตญาณ คำที่เธอเคยได้ยินในพิธีโบราณของญี่ปุ่น คำที่ใช้เรียกวิญญาณให้กลับสู่ร่างเพียงชั่วขณะ ตอนนั้นเธอคิดว่าแค่พึมพำเพื่อปลอบใจตัวเอง แต่ตอนนี้คำที่หลุดจากปากของเธอกำลังตอบสนอง อย่างชัดเจนจนทุกคนในห้องต้องถอย ผ้าขาวกระตุกแรง เหมือนคนสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย เสียงหอบแผ่วดังลอดออกมา เธอนิ่งค้างจนลืมกระพริบตา และในเสี้ยววินาทีนั้น นิ้วมือซี่ใต้ผ้าค่อยๆโผล่ออกมา ขยับงอ สั่น เหมือนกำลังพยายามเรียกใครบางคน ให้ช่วยดึงมันขึ้นจากขอบความตาย นิ้วนั้นขยับช้า ปลายเล็บสีม่วงคล้ำขูดไปตามผ้าขาว เกิดเสียงแผ่วที่ทำให้เธอขาอ่อน ผิวบนแขนลุกซู่เหมือนถูกไฟช็อต อากาศรอบตัวเย็นจนแทบแข็งตัว เจ้าหน้าที่กลืนน้ำลาย มือของเขาสั่นจนเครื่องมือที่ถืออยู่เกือบร่วง เขาไม่กล้าเข้าไปใกล้ ไม่กล้าแม้แต่จะเอื้อมไปเปิดผ้าขาว ราวกับรู้ลึกในใจว่า อะไรก็ตามที่กำลังจะเผยตัวออกมา ไม่ใช่สิ่งที่คนเป็นควรเห็น เธอยืนเหมือนถูกตรึง ลมหายใจติดขัด จิตใจสับสนระหว่างความหวาดกลัวและความสงสาร ภาพนิ้วที่ดิ้นรนอยู่ใต้ผ้าขาวทำให้เธอรู้ว่าไม่อาจหันหลังหนีได้อีก ผ้าขาวกระเพื่อมแรงขึ้น เนื้อผ้าตรงส่วนหน้าอกยกตัวขึ้นและตกลง เป็นจังหวะที่ชัดเจน เหมือนคนกำลังพยายามสูดอากาศที่ไม่มีอยู่ในนั้น เธอค่อยๆยื่นมือออกไป นิ้วสั่นจนแทบแตะผ้าไม่ถูก หัวใจเต้นถี่จนหูอื้อ แต่ความรู้สึกลึกๆข้างในบอกให้เธอช่วย เมื่อปลายนิ้วของเธอสัมผัสผ้าขาว ร่างใต้ผ้ากระตุกแรง เหมือนตอบสนองต่อการสัมผัสของคนมีชีวิต เธอสะดุ้งจนเกือบล้ม แต่ยิ่งทำให้เธอตัดสินใจดึงผ้าขาวออกช้า ช้า แต่มั่นคง แม้ว่ามือจะสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เสียงลมหายใจครืดคราดดังชัดขึ้น เหมือนอากาศกำลังพยายามฝ่าออกจากลำคอที่แห้งผาก เมื่อผ้าขาวถูกเลื่อนพ้นใบหน้าแผ่วเบา เธอเห็นดวงตาที่ปิดสนิทสั่นไหวใต้เปลือกตา ราวกับเจ้าของร่างกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น เจ้าหน้าที่ถอยไปจนติดผนัง เขาพึมพำว่าเป็นไปไม่ได้ ร่างนี้ถูกประกาศว่าเสียชีวิตแล้วหลายชั่วโมง ไม่มีสัญญาณชีพ ไม่มีการตอบสนอง ทุกอย่างควรจบไปแล้ว เธอไม่ฟังเสียงรอบข้าง ดวงใจเธอจ่ออยู่ที่คนตรงหน้า ริมฝีปากซีดของร่างนั้นเปิดออกเล็กน้อย ปล่อยเสียงแผ่วเหมือนกระซิบ เธอโน้มใบหน้าเข้าใกล้ พยายามฟังให้ชัด และนั่นคือจังหวะที่ดวงตาของร่างตรงหน้า เปิดขึ้นทันที ดวงตาขาวขุ่นคู่นั้นจับจ้องมาที่เธอโดยตรง ไม่มีประกายของคนเป็น ไม่มีความว่างเปล่าของคนตาย แต่มีบางอย่างอยู่ในนั้น บางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ลมหายใจของเธอสะดุด ขาแข็งเหมือนหิน และดวงตาคู่นั้นค่อยๆมองไปด้านหลังเธอ เหมือนเห็นบางสิ่งยืนอยู่ตรงนั้น บางสิ่งที่เธอไม่อยากจะหันไปเจอด้วยตาของตัวเอง เธอรู้สึกได้ทันที อุณหภูมิด้านหลังลดฮวบ เหมือนมีเงาใหญ่กำลังกลืนแสงทั้งหมดในห้อง ลมหายใจเย็นเฉียบไหลผ่านต้นคอ เส้นผมบนท้ายทอยลุกตั้งพร้อมกัน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก ร่างที่เพิ่งเปิดตาจ้องมองผ่านเธอไป ดวงตาขาวซีดสั่นไหว เหมือนกำลังหวาดกลัวสิ่งที่อยู่เบื้องหลังมากกว่าความตายเอง ริมฝีปากซีดขยับเล็กน้อย เหมือนจะเตือน แต่มันไม่มีเสียงออกมา เธอไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหัน แม้ปลายเท้าจะสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ความรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังยื่นหน้าเข้าใกล้ ชา หนัก เย็นจนปวดกระดูก เจ้าหน้าที่ที่ยืนชิดผนัง หน้าซีดเหมือนคนขาดเลือด เขามองไปที่ด้านหลังเธอด้วยดวงตาเบิกกว้าง เหมือนเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เหมือนกำลังเฝ้ามองฝันร้ายที่ตื่นขึ้นมาจริง เธอค่อยๆสูดลมหายใจเข้า กลั้นใจ แล้วหันหน้าช้า สมองกรีดร้องให้หนี แต่คอหดชาเหมือนถูกจับล็อกไว้ ด้านหลังเธอไม่มีใคร ไม่มีเงาคน ไม่มีร่าง มีเพียงลิ้นชักศพที่เปิดออกครึ่งหนึ่ง และความมืดลึกเกินกว่าที่ไฟนีออนด้านบนจะส่องถึง แต่ในความมืดนั้น มีเสียงเบาเหมือนเล็บยาวขูดไปตามผิวโลหะ ครืด ครืด จังหวะช้า ตั้งใจ เหมือนกำลังส่งสัญญาณเรียกเธอเข้าไปใกล้ เธอถอยหลังหนึ่งก้าวแผ่นหลังชนกับขอบเตาเผาที่อุ่นร้อน ความเย็นด้านหน้าและความร้อนด้านหลังประกบเธอไว้ เหมือนถูกจับขังระหว่างสองโลก ในขณะนั้น เสียงกระแทกดังหนักมาจากลิ้นชักมืด ดังจนผนังห้องสั่น เครื่องมือที่แขวนอยู่บนผนังสั่นกระทบกันเป็นเสียงกังวาน ไฟในห้องกระพริบแรงจนแทบดับลง ลิ้นชักค่อยๆขยับออกเอง ช้า แน่น เหมือนมีมือจากด้านในกำลังดันออก เจ้าหน้าที่ตะโกนให้เธอถอย แต่เสียงของเขาเหมือนถูกอากาศกลืนไป ฟังได้แค่แผ่วเหมือนเสียงผ่านกระจกหนา เธอถูกดึงสายตาไปยังช่องว่างที่เปิดกว้างขึ้นเรื่อย ความมืดในลิ้นชักนั้นไม่ใช่ความมืดธรรมดา มันลึก ข้น เหมือนมีรูปทรงบางอย่างกำลังก่อตัว เสียงหอบครืดคราดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังมาจากภายในลิ้นชัก ไม่ใช่จากร่างบนเตาเผา ไม่ใช่จากคน แต่เป็นลมหายใจของบางสิ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดมาจากไหน เธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง แรงที่มองไม่เห็น เหมือนมันกำลังเรียกเธอเข้าไป เหมือนรู้ว่าเธอคือคนที่พูดคำต้องห้ามนั้นออกมา คำที่ปลุกทั้งร่าง และสิ่งอื่นที่ไม่ควรถูกปลุกให้ตื่น มือซีซีดโผล่ออกมาจากขอบความมืด นิ้วยาวผิดรูป ขยับงอช้าเหมือนกำลังชิมอากาศ แล้วขยับชี้ตรงมาที่เธอ อย่างแม่นยำราวกับมองเห็นเธอด้วยตาเปล่า ปลายนิ้วนั้นสั่น ก่อนจะขีดอากาศทีละเส้น เหมือนเขียนคำบางคำ คำที่เธอจำได้ดี และเมื่อเธออ่านออก เลือดในร่างก็เย็นวาบจนแทบหยุดไหล เธอมองคำที่ปลายนิ้วซีดเขียนไว้ในอากาศ เส้นลางๆที่สั่นไหวเหมือนควัน แต่ชัดเจนพอให้หัวใจเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ คำที่ลอยอยู่ตรงหน้า คือคำเดียวกับที่เธอพูดในตอนแรก คำที่ใช้เรียกวิญญาณกลับสู่ร่าง แต่ในครั้งนี้ ปลายนิ้วซีดเขียนต่อท้ายอีกหนึ่งคำ ทำให้ความหมายเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แทนที่จะเป็นคำเรียกให้กลับ มันกลายเป็นคำสั่งให้กลับไป ร่างซีดบนเตาเผาหันมามองเธออีกครั้ง ดวงตาขาวขุ่นที่เปิดค้างอยู่ ค่อยๆหลับลงอย่างสงบ ลมหายใจที่เคยดังแผ่วดับไป กล้ามเนื้อที่กระตุกหยุดนิ่งเหมือนเดิม ผ้าขาวค่อยๆแผ่ราบ เหมือนไม่เคยมีใครขยับอยู่ข้างใต้ ขณะเดียวกัน มือซีดในลิ้นชักค่อยๆหดกลับเข้าไปในความมืด เสียงเล็บขูดพื้นโลหะดังครั้งสุดท้าย ก่อนที่ลิ้นชักจะเลื่อนปิดเอง แน่น และเงียบจนเหมือนไม่เคยเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไฟในห้องกลับมาสว่างปกติ อากาศอุ่นขึ้นทีละน้อย ความเงียบทำให้เธอรู้สึกเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย เจ้าหน้าที่ทรุดตัวนั่งกับพื้น หมดแรง เขามองเธอด้วยสายตาที่สั่นด้วยทั้งความกลัวและความไม่เชื่อ แต่พูดออกมาเบา ขอบคุณที่หยุดทุกอย่างไว้ทัน เธอไม่พูดอะไร เพียงมองไปยังลิ้นชักที่ปิดสนิทนั้น แล้วโค้งศีรษะเบา เหมือนขอขมา ให้กับบางสิ่งที่เธอปลุกมันขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ ก่อนเดินออกจากห้อง เธอหันหลังกลับมามองอีกครั้ง ความมืดในซอกลิ้นชักเหมือนกำลังเฝ้ามองเธอ แต่ครั้งนี้มันสงบ ไม่เรียก ไม่ดึง เหมือนยอมรับคำสั่งสุดท้ายที่ถูกขีดในอากาศ เมื่อประตูห้องเผาศพปิดลง ลมหายใจของเธอจึงหลุดออกมาอย่างหนัก และในหัวมีเพียงความคิดเดียว บางสิ่งบนโลกนี้ ไม่ควรถูกปลุก และไม่ควรถูกค้นหาอีกครั้ง เธอเดินจากมา โดยรู้ดีว่าจะไม่มีวันกลับไปยังสถานที่นั้นอีกเลย